จปรขอผู้ จปรขอผู้ จปรขอผู้
นานมาแล้วครับที่โลกของเราเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นอย่างมากมาย ซึ่งการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นล้วนส่งผลกระทบต่อทุกสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลก และกระตุ้นให้เกิดการปรับตัว ไม่ว่าการปรับตัวเหล่านั้นจะเป็นในลักษณะที่ดีขึ้นหรือแย่ลงก็ตาม โดยในอดีตการปรับตัวจะดำเนินไปอย่างเชื่องช้าและยาวนาน แต่ตรงข้ามกับปัจจุบันอย่างสิ้นเชิง คำถามก็คือแล้วการปรับตัวแบบไหนล่ะที่ตอบโจทย์ ใช่การปรับตัวที่มีผลกระทบแบบนี้ตามมาหรือไม่ ครับ ผมกำลังพูดถึงปัญหาอุทกภัยของประเทศไทย ซึ่งเป็นอีกหนึ่งปัญหาสำคัญ ที่ประชาชนคนไทยยังพบเจอได้อย่างคุ้นหูคุ้นตา อาจจะเป็นเพราะเรายังขาดระบบการจัดการน้ำที่ดี หรืออาจจะเป็นเพราะจิตใจของคนและจิตสำนึกนั่นเอง ซึ่งปัญหาเหล่านี้ส่งผลกระทบในระยะยาวของประเทศ เราลองมาดูอีกด้านหนึ่งครับ ผลกระทบที่ส่งผลด้านดีต่อการเปลี่ยนแปลง ผมกำลังพูดถึงสภาวะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ในปัจจุบัน ที่แพร่ระบาดอยู่ทั่วโลก ซึ่งแม้แต่ประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาเอง ก็ยังรับมือได้อย่างยากลำบาก แต่ด้วยความร่วมมือของประชาชนคนไทยและภาครัฐทำให้สามารถปรับตัว และผ่านพ้นวิกฤตดังกล่าว หรือเข้าสู่ New Normal ทำให้ประเทศสามารถขับเคลื่อนจนหลาย ๆ ประเทศขนานนามว่าประเทศไทย เป็นประเทศที่สามารถจัดการเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้ดีเป็นอันดับหนึ่งของเอเชีย และอันดับสองของโลกครับ ดังนั้นวันนี้พวกผม The Change จะนำเสนอรูปแบบและหลักการในการพัฒนาตนเองอย่างยั่งยืนในยุคที่การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้ในทุกวินาทีอย่างปัจจุบันครับ ได้แล้วปล่อยไปตาม feeling นะ
โลกเราล้วนอยู่บนพื้นฐานของการเปลี่ยนแปลง และการเปลี่ยนแปลงต่างๆเหล่านี้ ตัวเราเอง พร้อมหรือไม่ที่จะอยู่บนโลกแห่งความเปลี่ยนแปลงนั้น ในวันนี้ในฐานะพวกเรา The Change มีกฎอยู่ 3 ข้อครับ ที่จะทำให้เราสามารถพัฒนาตัวเองอยู่บนพื้นฐานของความเปลี่ยนแปลงอย่างยั่งยืนได้อย่างไร ข้อแรกนะครับ การตัดสินใจอย่างแน่วแน่ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่มีความสำคัญ เป็นลำดับแรกๆในการเปลี่ยนแปลงและทุกเหตุการณ์ เรามักจะต้องพบเจอกับการที่เราจะต้องตัดสินใจ การตัดสินใจต่างๆเหล่านี้อาจจะมีผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของเราต่อไปในอนาคต ไม่ว่าจะครั้งหนึ่งครั้งใด ในทุกๆครั้ง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นการตัดสินใจอย่างแน่วแน่ เป็นสิ่งที่สำคัญ ทุกๆท่าน ท่านผู้ฟังทุกท่าน อาจจะเคยมีครั้งหนึ่งในชีวิต ที่ท่านทั้งหลาย อาจจะต้องตัดสินใจอะไรสักอย่าง เคยลองคิดไหมครับว่าทุกครั้งที่เราตัดสินใจเราเคยลังเลใจไหม เพราะว่าทุกการลังเล แน่นอนเราทุกคนมีความกลัว และข้อต่อไปครับความยืดหยุ่น ความยืดหยุ่นก็เป็นส่วนหนึ่ง ทุกสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงไม่มีเหตุการณ์ใดที่เราจะสามารถคาดการณ์ได้ว่าเหตุการณ์นั้นจะต้องเกิดขึ้นแบบนี้หรือแบบนั้น ทุกเหตุการณ์เราจะต้องปรับตัวมีความยืดหยุ่นได้เสมอ และข้อสุดท้าย ข้ออีกหนึ่งข้อที่สำคัญ ความรู้เท่าทันเหตุการณ์ ความรู้ในเท่าทันทุกสิ่งทุกอย่างโดยในที่นี้เราพูดถึงการพัฒนาตัวเองนั่นหมายถึงการรู้เท่าทันความรู้สึกของตนเอง ผมมีเรื่องราวหนึ่งที่เกิดขึ้นในกับประสบการณ์ในชีวิตของตัวผมเอง ตั้งแต่อดีตมา จะมาเล่าเรื่องราวดังกล่าวได้ลองรับฟังนะครับว่า กฎ3ข้อนี้ใช้กับเรื่องราวในชีวิตจริงได้อย่างไร เรื่องราวมีอยู่ว่า เด็กทุกคนมนุษย์ทุกคน เกิดมาบนครอบครัวอันอบอุ่น เรามีพ่อเรามีแม่ ที่คอยดูแล ค้ำชู อบรมสั่งสอนเรามาตั้งแต่เล็กจนโต พ่อแม่คอยสนับสนุนเราทุกๆอย่างทุกย่างก้าวในชีวิต ทุกการพัฒนาของเรา ในทุกห้วงชีวิตห้วงอายุของเรา มีพ่อและแม่มีเพื่อนมีสังคมมีครอบครัวคอยหนุนหลังอยู่เสมอ แต่ใครจะรู้ว่าเหตุการณ์ทุกอย่าง ในชีวิตของเรานั้น ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปเติบโตมากับครอบครัวครอบครัวหนึ่ง พ่อเป็นข้าราชการ แม่เป็นครู พยายามสั่งสอน อบรมสั่งสอนในสังคม ที่มีการเปลี่ยนแปลงเสมอมา ครอบครัวอันอบอุ่นนี้ ได้เดินทางเรื่องราวมาจนถึงอายุประมาณ 13-14 ปี วันนั้นเป็นวันที่ 16 เมษายน พุทธศักราช 2551 ความสุขต่างๆเป็นหลังวันสงกรานต์ พ่อกับแม่ได้ชวนผมน้องสาว และญาติอีกหนึ่งคนนั่งรถกันไปเพื่อไปเที่ยว ในสถานที่แห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ จากวันที่เราคิดว่าเป็นวันสุขสันต์หรรษาของครอบครัว ทุกอย่างได้พังทลายลงณวันนั้น เมื่อเวลา 14 นาฬิกาของวันนั้น มีเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้นกับเด็กอายุ 14-15 ปีคนหนึ่ง กับน้องสาว อันเป็นที่รักอีกหนึ่งคนซึ่งตอนนั้นเขามีอายุเพียงแค่ 12 ปี เหตุการณ์ดังกล่าว เราเห็นรถหนึ่งคัน ขับลงมาทางชันลงดอยลงมา เลื้อยมาโดยที่ไม่คาดไม่รู้ว่ารถทางนั้นจะไปไหน รถของผมก็จอดอยู่ข้างทาง สิ่งที่เกิดขึ้น รถคันนั้นอัดเข้ามาชน อัดเข้ามาชนต่อหน้าต่อตา คุณพ่อ ซึ่งเป็นคนขับรถ เสียชีวิตคาที่ ส่วนแม่ แม่ทะลุออกจากกระจกรถ หลังจากที่แม่ทะลุออกจากกระจกรถแล้ว ผมไม่รู้ว่าเหตุการณ์ตรงนั้นเป็นอย่างไรต่อณสถานที่เกิดเหตุ รู้ตัวอีกที แล้วตื่นมา พร้อมกับคราบเลือดบนหน้า พร้อมหันหาน้องสาวโดยที่ตอนนั้น เราคิดอยู่แล้วว่าพ่อน่าจะเสียแต่คิดว่าแม่น่าจะยังอยู่ แต่เรื่องราวกลับแย่และเลวร้ายลงกว่าเดิมเมื่อถึงโรงพยาบาล มีพยาบาลแจ้งว่า คุณแม่เสียชีวิต ในเวลาต่อมาเพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหว สิ่งสำคัญต่อมาที่ผมคิดมาต่อ น้องสาวผมจะอยู่ยังไง เด็กอายุ 12 ปีที่ไม่ได้สลบในเหตุการณ์เหมือนผมวันนั้น เขามองเห็นเหตุการณ์ แต่เขาไม่รู้จักว่าสิ่งนั้นคืออะไร เขาถามว่าพ่ออยู่ไหนแม่อยู่ไหน ผมไม่กล้าตอบน้องวันนั้น ว่าพ่อกับแม่อยู่ไหน พูดได้แค่บอกว่าพ่อกับแม่ไม่อยู่ แล้วรีบหลบไปรีบวิ่งไป ในห้องน้ำ ตั้งใจกับตัวเองตั้งใจอย่างแน่วแน่ ว่าจะไม่ร้องไห้ให้น้องเห็น เพราะน้องไม่เหลือเสาหลักอะไรณเวลานั้น ร้องไห้สุดชีวิต กรีดร้องแทบเป็นบ้า เหตุการณ์ ต่างๆนานาที่เกิดขึ้น เราคาดเดาไม่ได้หรอกครับ ว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่จะเร็วหรือจะช้า นี่เป็นตัวอย่างของการความเปลี่ยนแปลงบนโลกบนสังคม แต่3สิ่ง ที่ผม คิดว่ามันเป็นสิ่งสำคัญ ที่ทำให้ผมผ่านเหตุการณ์ต่างๆนี้มาได้ แม้กระทั่งความยืดหยุ่น เราเคยคิดว่าเราจะต้องเป็นแบบนั้นเราต้องเป็นแบบนี้พ่อแม่วางแผนให้ว่าเราจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด ทำให้ทุกอย่างต้องเปลี่ยนไป และเวลานั้น มันคาดเดาไม่ได้จริงๆว่าความรู้สึกต่างๆที่เกิดขึ้น จากความเศร้า ความทุกข์ทรมานว่าเราจะดำเนินชีวิตต่อไปอย่างไร มาจนถึงทุกวันนี้ ขอบคุณทุกเหตุการณ์ ขอบคุณทุกอารมณ์ทุกความรู้สึก ที่ทำให้เราพัฒนาตัวเองมาจนถึงปัจจุบันวันนี้ หากไม่มีวันนั้น เชื่อครับว่าไม่มีวันนี้แน่นอน สิ่งที่ผมได้กล่าวไปอยากให้ทุกท่านลองเก็บลองนำกลับไปปรับใช้นะครับ3สิ่งนี้ เป็นสิ่งที่ ผมลองใช้มากับตัวเอง จนถึงทุกวันนี้ ผมเชื่อมั่นว่ามันคงช่วยเหลือมันคงสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้ในไม่มากก็น้อย สุดท้ายนี้ ผมขอขอบพระคุณ ทุกๆท่าน ตลอดจน mentor ท่านคณะกรรมการ เพื่อน โครงการ CRMASAY และเหตุทุกเหตุการณ์ทุกความรู้สึกในชีวิต ที่ทำให้ผม ได้มีโอกาสที่จะถ่ายทอดเรื่องราวบางสิ่งบางอย่าง ให้ได้รับฟังในวันนี้ ขอบคุณครับ
ครับและนี่คือ The Change
โอ้โห
นะครับ
ขอเสียงตบมือดังๆให้ The Change อีกรอบค่ะ ออกมาพบกันตรงนี้โอ้โห
โอเคตรงกลางเลยครับตรงกลางเลย
อ่ะเรามาขอคำคอมเมนต์จาก
เรื่องประทับใจมากเลยครับ
ให้น้องบอลขอเลยพี่อิมดีกว่า
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขอคำแนะนำจาก ผู้พันเบิร์ดแล้วกันครับท่านผู้พันเบิร์ดครับ
ผู้พันเบิร์ดโอเคโอเค
คิดยังไงกับ The Change มั้งครับ
ก็ขอชื่นชม น้องทั้งคู่นะครับ จริงๆเป็นเรื่องยากกับการที่จะมาเล่าเรื่องราวที่มีความยาว รวมถึงเนื้อหาของ ทางวิชาการบางสิ่งที่น้องกำลังพยายามนำเสนอ นะฮะ เพียงแต่ว่า พี่กำลังจะบอกว่าเห็นไหมว่า ตอนที่เรากำลังเล่าเรื่องเหมือนกำลังเข้าสู่โหมดที่ นำเสนอ ด้วยอารมณ์จริงๆแล้วเนี่ย เราไม่ค่อยเดินผมเนี่ยมาเจอกลุ่มที่เดินไปเดินมาตลอดเวลาเลย น้องคนนี้ก็เหมือนกัน ก็พยายามจะเดินไปเดินมา ทีนี้ แท็กติกเนี่ย น้องอยู่ใกล้จอไปนิดนึง พอเวลาน้องอยู่ใกล้จอมันทำให้น้องเหลือบตามองแล้วมันเห็นชัด แต่ถ้าน้องถอยห่างจากจอไปอีกสักนิดนึงเนี่ย เขาจะจับไม่ค่อยได้ว่าเรากำลังมองดูจออยู่ อันนี้เป็นแท็กติกบนเวทีเลยนะครับทีนี้ตอนน้องเล่าเรื่องเนี่ย พี่อยากให้น้องให้ความสำคัญกับเรื่องของเสียง จริงๆแล้วเสียงเนี่ยมีความสำคัญกว่า ภาพด้วย เพราะว่าเราฟังละครวิทยุเนี่ยบางทีเรามีจินตนาการตามเสียงจังหวะจะโคนในการเล่าเรื่องราวอ่ะเราฟังได้เป็นชั่วโมงเลย แต่ถ้าเราดูหนังที่มันต้องการเสียงแต่ไม่ได้ยินเสียงอ่ะแป๊บเดียวเราก็ต้องเปลี่ยนแล้วเราไม่ค่อยชอบ ดังนั้น อยากให้ความสำคัญกับจังหวะในการเล่าเรื่องให้ความสำคัญกับเสียงหนักเบา เพื่อจะนำเสนอดึงกับคนดูเนี้ยไปกับเรื่องราวเหล่านั้นให้ได้ แต่ที่ผ่านมาทั้งหมด ตอบโจทย์ก็คือเราสามารถจะบอกให้ได้ว่าความยั่งยืนในอนาคตอีก20 ปีข้างหน้านั้นเนี่ย เราจะต้องมี3เรื่องนี้ชัดเจนจากคนแรกที่มันนำเสนอขอบคุณครับ
ครับขอบคุณสำหรับผู้พันเบิร์ดด้วยนะครับ
ค่ะโอ้โห
<coughs> แนะนำ
mentor เราโหดมาก
โอ
The Face มาเองค่ะ
้ ครับขอ
โอเคต่อไปขออนุญาตพี่อิมค่ะให้โค้ชอิม ให้คอมเมนต์น้องๆด้วยค่ะ
ก่อนอื่นพี่ขอบคุณมากเลยที่เอาประสบการณ์ส่วนตัวออกมาแชร์เนาะ อันนี้พี่มีโน้ตไว้ของทีมเนี้ย มันน่าประทับใจตรงที่ตอนแรกก็จะมี backup information มีการหาเรื่องราวข้อมูลมาเยอะ ส่วนของน้องคนที่สองก็มีการใช้ประสบการณ์ส่วนตัวมาเล่าเยอะเลย ทีนี้เนี่ยพี่มีติดนิดนึง ตอนนี้ Presentation ของน้องสองคนน่ะมันเหมือน มาจากคนละที่กัน มันเป็นคนละเรื่องนิดหนึ่ง ทั้งสองคนมีวิธีการพูดและการใช้น้ำเสียงที่น่าเชื่อถือนะคะ แล้วก็การยกตัวอย่างหรืออะไรอย่างเงี้ย เพียงแต่ว่าเหมือนอย่างที่บอกเวลาเราเปิดคำถามไว้ เราเปิดไว้ว่าเอ้ยโลกมันมีการเปลี่ยนแปลงนะ มันมาจากเลเวลไกลมากวิดีโอ evolution วิวัฒนาการของการกำเนิดจักรวาลและโลกเนี่ย มันเปิดมาไกลมากเลย ทีนี้เนี่ยการนำเสนอคำตอบว่าเราจะรับมือกับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างไรเนี่ย พอเรายกตัวอย่างลงมาใกล้ตัวมากๆ ใช่ไหมเราเอาเรื่องชีวิตของเรามาตอบเนี่ย มันอาจจะต้อง ขยี้ลงไปอีกนิดในแง่ของเหตุผลว่า แล้วในเหตุการณ์วันนั้นเนี่ย น้องตัดสินใจอย่างไร ไอ้การตัดสินใจที่เกิดขึ้นคือเกิดอะไรขึ้น ความยืดหยุ่นของเราเรายืดหยุ่นยังไง และความรู้เท่าทันของเราเรารู้เท่าทันอย่างไร แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยสิ่งนี้ถ้ามันไป apply กลับไปตอบคำถามตอนต้นที่เปิดไว้ว่า ไม่ใช่แค่กับตัวเองนะ แต่ในระดับของสังคม ในระดับของประเทศในระดับของโลกเนี่ยมันจะช่วยอะไรได้สำหรับพี่มันก็จะกลมมากกว่านี้ แต่ที่เห็นอยู่นี่ก็ประทับใจมากแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันมีจุดเล็กๆๆๆที่เราสามารถพัฒนาได้อีกเยอะเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ค่ะโอ้โห
ครับขอบคุณสำหรับพี่อิมด้วยครับ
จากพี่อิมค่ะ
จปรขอผู้ จปรขอผู้ จปรขอผู้